ท่ามกลางป่าลึกแห่งหนึ่งในรุ่งอรุณ แสงตะวันสาดผ่านผืนใบ หมาป่าสีเทาตัวหนึ่ง นอนกลิ้งอย่างทุรนทุราย มีเสียงร้องเบาๆแผ่วออกมาเออโอ้ย ช่วยข้าด้วย
ขณะเดียวกันนกกระเรียนผู้มีขาเรียวยาวกับคอยาวระหง เดินออกหากินยามเช้าด้วยท่าทีสง่างาม จนได้ยินเสียงคร่ำครวญนั้น
นกกระเรียนหยุดยืนตรงหน้าเจ้าเพื่อนป่าไว้ทุกข์ เอียงคอด้วยความสงสัย
นี่เจ้าหมอปลา เจ้าเป็นอะไรหรือเหตุใดถึงนอนร้องครวญอย่างนี้
หมาป่าลืมตามองนกกระเรียนด้วยดวงตาเจ็บปวด ข้า ข้ากลืนเนื้อไป แต่กระดูกกลับติดอยู่ในคอข้า เจ็บเหลือเกิน จะตายก็เพราะสิ่งนี้แล้ว เจ้านกกระเรียน ช่วยข้าด้วยเถิด ข้าจะตอบแทนเจ้าด้วยรางวัลงามๆเลย
นกกระเรียนลังเลอยู่ชั่วอึดใจ มองปากหมาป่ากว้างใหญ่ แล้วถอนหายใจเบาๆ เจ้าแน่ใจนะหมาป่าว่าจะไม่ทำร้ายข้า ข้ากลัว
หมาป่ารีบส่ายหัว พูดเหนื่อยหอบ ข้าสัญญา ข้าจะให้รางวัลข้าแก่เจ้าใหญ่โตอย่างแน่นอน แค่ช่วยเอากระดูกออกจากคอข้าเท่านั้น
นกกระเรียนตั้งสติ เอาหัวหมุดเข้าไปในปากหมาป่าด้วยหัวใจเต้นแรง ขอให้โชคดีแก่ข้า นกพูดกับตัวเอง จากนั้นใช้จะงอยปากยาวของตนคีบเอากระดูกติดคอออกมาได้ในที่สุด
หมาป่าไอแรงหนึ่ง แล้วลุกขึ้นมาด้วยความโล่งใจ เจ้าทำสำเร็จแล้ว เจ้านกกระเรียน
นกกระเรียนถอยห่างทันที หัวใจยังเต้นไม่เป็นสัม มองหมาป่าด้วยความโล่งใจ และนึกถึงสัญญาที่หมาป่าให้ไว้
เอาละหมาป่า เจ้าบอกว่าจะให้รางวัลแก่ข้า อย่าลืมนะ
หมาป่าหันมามอง ยิ้มโชว์เขี้ยวขาวแวววาว แล้วคำรามต่ำ รางวัลงั้นเหรอ เจ้ายังกล้ามาทวงข้าอีกหรือ
นกกระเรียนเบิกตากว้าง ยังไม่ทันเข้าใจในท่าทีของหมาป่า หมาป่ากล่าวต่อด้วยเสียงแหลม
ถ้าไม่ใช่ข้านึกเมตตา เจ้าคงเป็นอาหารเช้าไปแล้ว อย่าฝันได้อะไรมากกว่านี้เลย เจ้านก
นกกระเรียนถอยห่างออกมา ไม่พูดอะไรอีก พลางคิดในใจถึงความใจร้ายของหมาป่า
นกหันมาหาเด็กๆที่นั่งฟัง จำไว้นะพวกเจ้า ในโลกนี้มีทั้งคนดีและคนที่ไม่เห็นหัวผู้อื่น เหมือนอย่างหมาป่านี่แหละ
หมาป่าหัวเราะ กัดฟัน แล้วเดินจากไป ทิ้งคำพูดสุดท้ายไว้
โลกนี้ไม่มีของฟรี ทุกอย่างมีราคา และราคาของความดีก็มักถูกผู้ไม่เห็นคุณค่า ขายทิ้งเสมอ
นกกระเรียนยืนมองหมาป่าลับสายตา ก่อนจะเอ่ยขึ้นอย่างเศร้าๆ
ทำดีก็ต้องมีสติ ดูคนให้ดีก่อนช่วย สุภาษิตจึงกล่าวไว้ว่า คนเลวมักไม่เห็นความดีของผู้อื่น
แล้วแต่นั้นทั้งป่ากลับมาเงียบสงบ แต่ในใจของนกกระเรียนและเสียงของนิทานนี้ยังคงดังก้องเสมอ
ข้อคิดท้ายเรื่อง
เด็กๆ ฟังแล้วอย่าลืมนะ ครั้งต่อไปที่เราจะช่วยเหลือใคร ควรพิจารณาให้รอบคอบ อย่าคาดหวังรางวัลจากคนเห็นแก่ตัว ส่วนคนที่ได้รับน้ำใจจากผู้อื่น ก็ควรตอบแทนความดี ไม่ใช่ถือเป็นเรื่องธรรมดา
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเลวมักไม่เห็นความดีของผู้อื่น และดังที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า
คนพาลย่อมสำคัญบาปประดุจน้ำผึ้งตราบเท่าที่บาปยังไม่ได้ผล ก็เมื่อใดบาปให้ผล เมื่อนั้น คนพาลย่อมประสบทุกข์